สวัสดีครับ ผมศรัญญู สอนกำเนิดนะครับ นิสิตเก่าภาควิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วิชาเอกเคมี วิชาโทการเป็นผู้ประกอบการ รหัส 2551 ครับ อยู่บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนนะดูแลบริษัทย่อยทำหน้าที่ประกอบรถไฟฟ้า รถที่ทุกคนเห็นกันบ่อยๆ ก็คือ 1 คือรถป๊อปคันสีชมพูที่วิ่งอยู่ในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ทุกท่านได้ใช้บริการนั่งจากสยามเข้ามาศาลาพระเกี้ยวนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีรถเมล์สีน้ำเงินที่วิ่งอยู่ทั่วทั้งกรุงเทพมหานคร ลักษณะงานที่ทำณตอนนี้ก็จะเป็นฝ่ายบริหารที่ดูแลภาพรวมคอยแก้ปัญหาต่างๆ ให้การดำเนินงาน Success ตามเป้าหมายขององค์กรครับ ครั้งแรกเข้าไปอยู่ในโครงการทำแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนด้วย background ความเป็นนักเคมีของเรา เราก็ไปช่วยในโครงการแบตเตอรี่ พอโครงการแบตเตอรี่เริ่ม success ขึ้นมา การนำแบตเตอรี่ที่ได้ไปใช้งานก็คือนำไปใส่ในรถไฟฟ้าในยานยนต์ไฟฟ้า ก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหาร ให้ รับผิดชอบเป็นผู้บริหาร บริษัทในการทำหน้าที่ในการประกอบยานยนต์ไฟฟ้าครับ ก็ใช้ความรู้ด้าน Basic Science Basic วิทยาศาสตร์ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ในการ sourcing ตามหา Material การประกอบการแก้ปัญหาเชิงเทคนิคต่างๆ ที่เราใช้ analytical skill scientific skill เข้ามาแก้ไขตรงนี้ได้ครับ ขอให้น้องๆตั้งใจ เก็บความรู้ หยิบความรู้ที่ได้ในช่วง 4 ปีของการเรียนเนี่ย ให้หยิบจับออกไปได้มากที่สุด ในช่วง 4 ปีนี้น้องๆมีโอกาสที่จะทำถูกทำผิด มีการแก้ปัญหาต่างๆ ซึ่งคุณมีโอกาสผิดได้เยอะ ขอให้คุณทำให้เต็มที่ วันหนึ่งในอนาคต ความรู้เหล่านี้มันจะกลับมาตอบโจทย์คุณ มาช่วยเหลือคุณในการแก้ไขปัญหาที่คุณไม่เคยรู้เลยว่า เดี๋ยวอนาคตจะมีปัญหาอะไรวิ่งเข้ามาหาคุณครับ